การรังวัดเกิดข้อผิดพลาดบ้างได้เปล่า คือมันมีแน่นอนตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงรังวัดผิด ถึงขนาดที่ว่าสร้างบ้านเสร็จแล้วอ่ะอาจจะต้องแบบโดนแจ้งรื้อเลยครับผม อันนี้คือพูดแบบตามตรงเลยนะ เอาแบบเทาๆเลยนะครับผม แต่ ใจเย็นก่อนเดี๋ยวฟังให้จบก่อน มันมีหลายด้าน เดี๋ยวผมมาแชร์จากประสบการณ์ของผม แล้วก็ที่ดูข่าวมาที่ออกข่าวมาเนี่ยเยอะแยะเลยครับผม ในอสังหาง่ายๆสไตล์เหยี่ยวที่ดินครับ คืออย่างนี้รังวัดที่ดินอ่ะมันโดยปกติแล้วเราเวลาจะรังวัดหรือไปสอบเขตหรือแบ่งแยกหรือรวมโฉนดหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะไปแจ้งรังวัดที่กรมที่ดินใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่รังวัดที่กรมที่ดินนะครับมันยังมีรังวัดแบบรูปแบบเอกชนอยู่ครับผมซึ่งมันก็คือช่างรังวัดนั่นแหละถ้าถามว่าใช่ช่างรังวัดก็คือช่างรังวัดนั่นแหละนะแต่ว่าเป็นของบริษัทเอกชนซึ่งช่างรังวัดเอกชนเนี่ยมันจะมีบางบุคคลนะครับที่เป็นช่างรังวัดมาไม่รู้ว่าจากข้างในก็คือในราชการนะครับในสำนักงานหรือว่าผ่านตัวออกมาอยู่ข้างนอกแบบที่มีลายเส้นก็ดีแบบที่ไม่มีลายเส้นก็ดีลายเส้นคืออารมณ์ประมาณว่า ทุกๆงานนะครับผมแบบช่างวิศวกรสถาปนิกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องมีลายเส้นของเขาใช่ไหมการที่ไปประกอบสัมมาอาชีพคือหมอพยาบาลก็มีช่างรังวัดก็มีครับที่จะต้องเรียนที่จะต้องรู้เขาจะต้องใช้ทักษะเยอะครับละเอียดด้วยครับผมในการคำนวณใช้โปรแกรมครับผมเห็นมาหมดแล้วมันยากเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าใครทุกคนก็เป็นช่างรังวัดได้แต่ของพวกนี้มันฝึกกันได้แต่ฝึกแล้วอบรมแล้วมีความรู้แล้วก็ต้องมีการทดสอบความรู้แล้วก็ได้ลายเส้นมานะครับผมถึงจะเป็นช่างรังวัดที่ว่า เหมาะเป็นคุณภาพอ่ะนั่นแหละที่อยู่ในกรมที่ดินน่ะคือมีลายเส้นแน่นอนไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องสืบครับผมไม่งั้นเขาไม่มาเป็นพนักงานราชการแล้วคือถ้าใครไปติดต่อในกรมที่ดินเนี่ย ก็มั่นใจได้เลยว่าเขามีลายเส้นแน่นอน แต่เอกชนก็มีครับผมคือเราขอเช็คได้คือปัญหาหลักๆเลยที่ว่าเราไม่ไปติดต่อ ในสำนักงานที่ดินเนี่ยคือมันช้าครับบางที่ครับผมเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือน4 เดือนแล้วแต่ที่ครับผมเจอมาหมดแล้วครับผมมันก็เลยมีรังวัดเอกชนมา ตอบโจทย์ปัญหาตรงนี้ถ้าไปรังวัดเอกชนเนี่ยมันจะเสียเยอะกว่า เพราะแลกกับความไวนะครับมันจะเสียเยอะกว่าเวลาเข้าไปเนี่ยเราก็จะมีทำสัญญากันเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนยื่นเรื่องนะครับผมมันก็จะยื่นเรื่องเข้าไปในกรมที่ดินแต่รังวัดเอกชนนะครับเขาจะรังวัดได้แค่โฉนดที่ดินเท่านั้นนะครับแล้วก็รังวัดได้แค่ สอบเขต แบ่งแยกแล้วก็รวมโฉนดนี่คือเอกชนนะครับเอกชนจะสามารถทำได้แค่3หัวข้อนี้นะ สอบเขตแบ่งแยกรวมโฉนดและรังวัดได้แค่ที่ดินที่เป็นโฉนดเท่านั้นถ้าเป็นนอกเหนือจากนั้นนะครับต้องเป็นของกรมที่ดินแท้ๆที่เราต้องรอกัน2 เดือน3 เดือน4 เดือนนั่นแหละครับนั่นนะของแท้ แต่ทีนี้รังวัดเอกชนเราก็ต้องดูให้ดีครับผมว่าเขาผ่านด่านทดสอบมาไหมเขาไลเซนส์มีไหมเขาสังกัดใน ไอสังกัดในสำนักงานที่ว่าขึ้นตรงกับกรมที่ดินอ่ะนะคือเอกชนก็จริงนะแต่ว่าเขาก็ต้องทำงานร่วมกับกรมที่ดินอยู่ดีนะเขาเรียกว่าเวลาที่เราจะรังวัดนะเขาก็เอกชนนะถ้าไปติดต่อเอกชนนะเขาก็ต้องยื่นเข้าไปในสำนักงานที่ดินอยู่ดีแต่มันจะมีบางกรณีนะครับฟังผมนะผมไม่ได้บอกว่าเอกชนไม่ดีหรือสำนักงานใน เจ้ารังวัดในสำนักงานที่ดินดีเสมอไม่ใช่นะครับนะแต่มันจะมีอีกเจ้าหนึ่งคือออกมาทำเอง อาจจะไม่มีลายเส้นหรือมีลายเส้นด้วยก็ดีนะครับผมหรือมีบริษัทแต่ว่ารังวัดกันแจ้งแบบ แจ้งเอาแบบเร็วๆอ่ะแจ้งเอาแบบนอกรอบอ่ะไม่ต้องติดต่อกับกรมที่ดินอ่ะ เนี่ยมันก็มี คือการแจ้งรังวัดโดยที่ไม่มีเรื่องยื่นเข้าไปในกรมที่ดินเนี่ยมันเร็วครับ อันนี้คือพูดแบบตามตรงเลยนะเอาแบบเทาๆเลยนะครับผมก็คือสามารถที่จะแจ้งวันเนี้ยพรุ่งนี้มาได้เลยอ่ะหรือแจ้งเช้าอ่ะถ้าเขาว่างนะครับขอแค่เขาว่างเลยเขาจะรับจ็อบพิเศษอะครับผมคือเขามาได้เที่ยงมาได้เย็นภายในวันก็มีครับแต่อันเนี้ยเรื่องมันจะไม่เข้าไปในระบบนะครับ ฟังดีๆนะเรื่องมันจะไม่เข้าไปในระบบก็ถ้าเกิดว่าเราแจ้งรังวัดแบบในระบบอ่ะมันจะมีการแบบเซ็นข้างเคียงปะ เนี่ยคือการเช็คคือการแจ้งรังวัดในระบบนะถ้าใครเคยรังวัดก็จะมีแบบ นัดรังวัดนะนัดคิวแจ้งจ่ายเงินก่อนไปรังวัด เจ้าหน้าที่โทรมาเช็ค ว่ารังวัดวันนี้แจ้งเรียบร้อยมีหนังสือจากรูปตาคุดอ่ะจากกรมที่ดินอ่ะเข้ามาอันนี้คือแบบแจ้งในระบบนะ แล้วก็พอมา แล้วหนังสือมันไม่ได้แจ้งแค่คนที่ไปยื่นรังวัดอย่างเดียวคือแจ้งให้ข้างเคียงทั้งหมดที่ที่ดินนั้นๆน่ะมันมาแปะติดกับคนที่แจ้ง นะให้มาเซ็นยินยอมให้มาดูแนวดูเขตร่วมกันทั้งหมดทุกด้านที่ติดแปลงนั้นๆอันนี้คือยื่นเข้าไปในระบบแล้วเขาทำระบบแล้ว คือมันมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันชัดเจนก่อนที่จะรังวัด นะถ้ารังวัดเสร็จแล้วก็จะมีการเซ็นรับทราบหรือก่อนรังวัด นะหรือก่อนรังวัดก็จะมีเซ็นเงื่อนไขอะไรรับทราบเป็นแบบฟอร์มนะครับผมคือมันการผิดพลาดได้เยอะ แต่ที่มีผิดพลาดเนี่ยคือ นอกรอบ เขาเรียกว่ารังวัดนอกรอบนะมันไม่ใช่มันไม่ดีนะแต่ว่ามัน คือนอกรอบเนี่ยมันเร็วมากนะคือส่วนใหญ่คือช่างอะเขาแบบคือรับจ็อบพิเศษอะ บางคนอะเก่งอะทำนะทำแบบเนี้ยมีไหมแบบไม่ยื่นแบบทำเร็วๆแบบเนี้ยก็มีคือมันมีจริงๆแต่ว่าคือคนที่เก่งอ่ะก็รอดตัวไปแต่ถ้าคนที่ทำแบบลวกๆอ่ะมันมีไงคนที่ทำแบบลวกๆอ่ะ แล้วยิ่งไม่ยื่นไปในระบบนะก็หมายความว่าเราก็ไม่มีการแจ้ง คนข้างๆไม่รับรู้ที่ดินข้างๆไม่รับรู้เรารู้กับช่างแค่2คน แต่ช่างก็จะสามารถเช็คในระบบได้ว่าที่ดินตรงนี้ใช่ตรงนี้ไหมจริงไหมเบื้องต้นนะก็คืออนุมานว่าถ้าช่างนั้นมีลายเส้นนะครับที่ชัดเจนนะครับเป็นช่างจริงๆนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิดปัญหา แต่แบบเนี้ยที่ไม่เซ็นข้างเคียงอะไรเนี่ยคือรู้กันเองเนี่ยคือรู้กันเองอะเอาแบบเช็คเร็วๆอะแบบเนี้ย มีปัญหาข่าวออกเพียบเลยครับผมลองไปเช็คดูได้พิมพ์เข้าไปก็พิมพ์ว่า รังวัดผิดพลาดอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นแล้วการรังวัดที่ผิดพลาดอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นแล้วเป็นข่าวออกทั่วไปครับผมก็คือมันจะรังวัดแบบผิดฝั่งอะทำให้ที่ฝั่งหนึ่งอะขาดแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งอะจะเป็นที่เกิน เพราะฉะนั้นมันเคยมีเหตุอย่างนี้คือบ้านสร้าง บ้านสร้างและด้วยการรังวัดผิดฝั่งอ่ะบ้านมันสร้างมันชิดแล้ว แต่ที่ฝั่งที่วัดอ่ะมันผิดมันต้องหายไป2เมตร แล้วที่อีก2เมตรมันไปโผล่อีกด้านหนึ่งคือเขาปักเสาผิดด้านอ่ะเขาวัดกลับด้านอ่ะเขาวัดกลับด้านอ่ะแล้วบ้านอ่ะสร้างเสร็จแล้วอันเนี้ยมีข่าวออกแล้วลองไป search ดูได้การรังวัดผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะขึ้นอยู่นะมันมีรายการสักรายการหนึ่งที่ว่าเขาออกข่าวอ่ะผมเคยดูอยู่ แล้วก็ต้องไปตามกระบวนการฟ้องร้องกันอยู่ดีแต่ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีลายเส้นนั้น จะทำผิดพลาดไม่ได้ผมบอกตรงๆนะครับ อะไรก็ตามที่ทำด้วยมนุษย์นะครับมันผิดพลาดได้เสมอผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับประสบการณ์ของผมนะคือมันอาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆคือหนึ่งเลย คือไหนจะเวลารังวัดแล้วข้างเคียงไม่ยอมเซ็นรับทราบไม่ยอมเซ็นแบบ แย้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นจากที่เราจะยื่นรังวัดเราก็ต้องไป ก็ต้องทำให้ข้อผิดพลาดนั้นนะเสียก่อน ให้เรียบร้อยก่อนอันนี้มันก็ผิดพลาดได้ละหนึ่งและสอง ช่างมาพร้อมกับลูกน้องคือรังวัดนะมันจะต้องมีการขุดเสาปักหมุดใช่ปะแล้วการขุดเสาขุดดินอะไรอย่างเงี้ยแทงหาหมุดอะไรอย่างเงี้ยเสาอ่ะ ช่างอ่ะเขาไม่ได้มามัวขุดเองนะมาจี้เองนะช่างเขาหลักๆอ่ะเขาก็จะคำนวณวัดจากพิกัดดาวเทียมนะครับแล้วก็ บอกให้ลูกน้องอ่ะเนี่ยขุดตรงนี้ปักตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยแล้วคนที่เป็นลูกน้องเขาไม่ใช่ช่างรังวัดนะครับบางทีมันปักเสามันปักเบี้ยวครับผม แม้ว่าจะเป็นใครแม้ว่าจะเป็นช่างที่ไหนครับผมคือมันก็ใช้ประมาณนี้หมดแหละครับผมก็จะปักบ้งปักเบี้ยวได้บ้างมันมีครับผมมันไม่ 100% หรอกครับ แต่ถามว่าปักเสาผิดแล้วอ่ะมันถ้าเบี้ยวนิดหน่อยอ่ะถ้าเบี้ยวนิดหน่อยนะมันเป็นไรไหมมันไม่เป็นไรหรอกครับแต่ที่เราอ่ะมันไม่หายไปนะ ในโฉนดอ่ะมันไม่หายมันที่ในระบบเราก็อยู่เท่าเดิมแหละเวลาเราล้างมัดใหม่อ่ะเขาก็จะมาเช็คเสาใหม่แล้วก็ปักให้ใหม่ แค่นั้นแหละแต่ที่จริงๆมันอาจจะหายไปนิดหน่อย แต่มันเกิดขึ้นได้ และอีกกรณีที่3ก็คือ รังวัดแล้วหมุดมันไปตกอยู่ในน้ำร่องสวนร่องน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือช่างรังวัดเขาก็วัดได้แต่ว่าเวลาเขาไปปักมันก็จะปักคลาดเคลื่อนอยู่แล้วถ้ามันอยู่ในน้ำ ก็เจอมาแล้วนะครับแต่ถามว่าที่หายไหมในโฉนดมันไม่หายแล้วครับมันก็เหมือนข้อที่2นั่นแหละครับผม ถ้าเรารังวัดใหม่มันก็คือข้อมูลอ่ะ มันอยู่ในระบบเอาแค่นั้นนะ ไม่หายหรอกเนี่ยเนื้อที่อยู่เท่าไหร่มันก็อยู่เท่าเดิมแล้วครับผมเวลาปักหมุดผิดไปมันก็อยู่เท่าเดิมครับแค่ว่ารังวัดใหม่เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ สรุปนะครับสรุปคือไม่ว่าจะมีหรือไม่มีลายเส้นคือผิดพลาดได้หมดผิดพลาดจากมนุษย์นั่นแหละครับผมนะแต่ว่า ไม่มีลายเส้นเนี่ยเสี่ยงกว่าแน่นอนนะครับไม่มีลายเส้นเนี่ยเราทำกันเองอ่ะคือเอาง่ายๆเราต้องรังวัดแบบ ของกรมที่ดินเลยนะหรือไม่ก็เอกชนที่มันเป็นบริษัทที่บอกว่ายื่นเรื่องนะยื่นเรื่องไปที่กรมที่ดินครับผมแต่ว่าถ้าใครที่ รังวัดแล้วไม่มีการแจ้งข้างเคียงเนี่ยอันนี้คือ <laughs> ลุ้นเอา เนี่ยคือหลักๆมันต้องมีการ แจ้งไปถึงข้างเคียงให้รับรู้ ไอ้ที่ผมบอกว่าเขารับจ็อบพิเศษกันนะถ้าแบบนี้แหละมันคือข้างเคียงอ่ะมันไม่ได้รับรู้มันมาเกิดปัญหาทีหลังอ่ะอันนี้เรียบร้อยเลยนะครับผมแบบที่ในข่าวที่เขาออกอ่ะถ้าลองไป search ดูนะ คนสร้างบ้านนะ สร้างบ้านตามแนวเขตช่างรังวัดนั่นแหละแต่ว่าช่างอ่ะวัดผิด ไอ้ที่เป็นช่างจริงๆอ่ะไอ้ที่เป็นช่างรังวัดจริงๆอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาแต่จะมีปัญหาไอ้ส่วนที่มัน คือเป็นเด็กเกาะเบาะมาก่อนนะครับผมแล้วก็ คือได้วิชามาเต็มแต่ว่าก็ คือเก็บวิชานะคือเขาเรียกว่าเก็บวิชามาเรื่อยเลยแล้วก็สามารถเอามาทำเองได้แต่ว่าไม่ได้ผ่านด่านของการทดสอบความรู้นะภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติแล้วก็ไม่ได้ผ่านการสอบให้มันได้ลายเส้นมาก่อน ที่จะเป็นปัญหาคือหลักๆอันเนี้ยแน่นอนครับผม ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกับอสังหาง่ายสไตล์เหยี่ยวที่ดินครับผมใช้จริงเน้นจบเน้นใช้จริงครับผมที่นี่เท่านั้นครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ